ต่อจากนี้ไป เราก็จะ มาพูดถึง ธรรม ธรรมวิภาค คือว่าเป็นส่วนแห่งธรรม ใน ทุกกะหมวดที่สอง ก็คือ แต่ละหัวข้อก็จะมีอยู่สองข้อ เรามาพูดถึงเรื่องธรรมมีอุปการะมาก ก็คือมีอยู่สองอย่าง หนึ่งสติ คือความ นึกได้คือความละละอันลึกได้ สองสัมปชัญญะคือความรู้ตัว จะเป็นอย่างไรนั้นคนที่ ขาดความระมัดระวัง ขาดความรอบคอบ มักทำอะไรผิดพลาด และเกิดความเสียหายอยู่เสมอ ความไม่ระมัดความไม่ระวัง ความไม่รอบคอบนี้ เรียกว่าความประมาท องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงธรรม เป็นแจ้ แจ้ไว้แจ้ความประมาท ในทุกกนิบาตอังคุตตรนิกาย หรือว่าเรียกว่า พหุปการธรรม แปลว่าธรรมมีอุปการะมากในการครองตน ในการครองชีวิต ในที่นี้หมายถึงธรรมเป็นเครื่อง ป้องกันไม่ให้เกิดความ ผิดพลาด ในการทำ พูด คิดทุกอย่างมีสองประการ หนึ่งสติก็คือความ นึก ละ ลึกได้ สองสัมปชัญญะก็คือความรู้ตัว เรามาอธิบายเรามาอธิบายคำว่าสติ คือความ ระลึกได้ มีความหมายอยู่สองลักษณะก็คือสติหมายถึง ความ ฉุกคิด ขึ้นมาในสิ่งที่ทำ ในสิ่งที่พูดในสิ่งที่คิด มีความฉุกคิด ขึ้น ก่อนที่จะคิดก่อนที่จะพูดก่อนที่จะทำ อาจเป็นเรื่องในอดีตปัจจุบัน หรืออนาคตเช่น ฉุกคิดขึ้นมาว่าเคยพูดอะไรไว้ฉุกคิดขึ้นมา ว่าตอนนี้ทำอะไร ฉุกคิดขึ้นมาว่าวันพรุ่งนี้จะทำสิ่งใดเป็นต้น สองสติ อันที่สองนี่หมายถึงความมี ความมีใจจดจ่อ ในจิตที่จะกำลังทำกำลังพูดกำลังคิด คือมีความตื่นตัวไม่เผลอตัว คอยยับยั้ง จิตใจไม่ให้ลอยไปในจิตที่กำลัง ทำ สิ่งที่กำลังคิดสิ่งที่กำลังพูดเพราะธรรมชาติ ของจิตจะหยุดนิ่ง อยู่กับที่ ดังนั้น ขณะที่เรากำลังคิดกำลังพูดกำลังทำ หรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งจิตก็มักจะ ลอยออกจากสิ่งอื่นเรียกว่าเผลอ เอ่อเรียกว่าผังเผลอ เมื่อความผังเผลอสิ่งที่คิด จิตที่ทำคำที่พูด ก็จะเกิดความผิดพลาด สติจึงมีหน้าที่คอยยับยั้ง ไม่ให้ลอยออกจากเรื่องที่กำลังคิด เรื่องที่กำลังพูดเรื่องที่กำลังจะทำเปรียบเสมือนหางเสือที่คอยควบคุม เรือให้แล่นไปสู่ ทิศทางตามที่ต้องการ สติในทางปฏิบัติธรรมหมายถึงการคอยยับยั้ง ใจไม่ให้หลงเคิม ไปตามอำนาจกิเลสในขณะที่ตาเห็นรูป หูฟังเสียง จมูกได้กลิ่น ลิ้น ลิ้มรส กาย สัมผัส สอง สัมปชัญญะ ในหนังสือนวโกวาท ท่านให้ความหมายว่าความรู้ตัว หมายถึง ความรู้สึกตัวว่ากำลังทำ พูดคิดสิ่งใดอยู่ แต่โดยศัพท์แล้วสัมปชัญญะนี้ก็แปลว่าความรู้ ความรู้รอบหรือว่าความรู้ตัว ความ รู้พร้อม ความรู้ทั่วดี ซึ่งมาจากคำบาลีสังอุปสรรคสัง บทหน้าหรือว่าสังอุปสรรคยี่สิบตัว สังพร้อมกับดีปะทั่ว ชัญญะความรู้ซึ่งหมายถึงความรู้ชัดความรู้เข้าใจชัดเจนตามความเป็นจริง คือความรู้ชัด ในสิ่งที่กำลัง ในสิ่งที่สติกำลังระลึกขึ้นว่าสิ่งนั้นถูก ต้องหรือไม่ถูก ผิด ถูกอย่างไร สมควรหรือไม่สมควรมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ เป็นสมมุติสัจจะหรือปรมัตถสัจจะ ความหมายโดยตรงสัมปชัญญะก็คือตัวปัญญาที่คที่คอยตรวจสอบ สิ่งที่สติระลึกขึ้นมานั่นเอง ในสัมโมหวิโนทนีอรรถกถาอภิธรรมปิฎกวิภังค์เล่มที่สองหน้า สามร้อยแปดสิบห้า ถึง สามร้อยเก้าสิบเก้า กล่าวถึงลักษณะของสัมปชัญญะไว้สี่อย่างก็คือ สาธกะสัมป สาธกะสัมปชัญญะ ความรู้สิ่ง ทั่วไปว่า สิ่งนั้นมีประโยชน์หรือมีจุดมุ่งหมายอย่างไร แล้วหลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่มีประโยชน์เลือกทำแต่สิ่งที่มีประโยชน์สอง สัมปรายะสัมปชัญญะ ความรู้ทั่วว่าสิ่งนั้นดีหรือเป็นหรือเป็นสุขหรือทุกข์ แล้วเลือกทำสิ่งที่ดี และเป็นสุขสำหรับตน สาม โค จรสัมปชัญญะ ความรู้ทั่ว เฉพาะในโคจรคือรู้ทั่วในขอบเขตของงานที่ทำ สี่ อสัมโมหะสัมปชัญญะ คือความรู้ทั่ว ไม่หลงงมงายคือรู้ในสิ่ง ที่ระลึกนั้นตามความเป็นจริง ทั้งที่เป็นจริงโดยสมมุติหรือปรมัตถ์ ไม่ใช่เป็นความรู้ที่เกิดจากการคาดเดาผิดๆถูกๆความหลงงมงายหรือความเข้าใจผิด ประโยชน์ของสติ และสัมปชัญญะสติ สัมปชัญญะเมื่อฝึก ให้มี ตน แล้วย่อมมีประโยชน์ในการช่วยป้องกัน ไม่ให้เกิดความผิดพลาด ในการกระทำในการพูดในการคิด และสนับสนุนให้ สำเร็จผลทุกอย่างตามที่ต้องการโดยเฉพาะในการปฏิบัติธรรม ยิ่งต้องการสติสัมปชัญญะอย่างมากเพื่อ ให้คอย ระมัดระวังยับยั้งชั่งใจไม่ให้หลงไปในอำนาจกิเลส ในทุกๆขณะจิต วิธีฝึกตนให้มีสติสัมปชัญญะประจำวัน หนึ่งเว้นจากการดื่มสุราเมรัยและสิ่ง เสพติดทั้งหลาย ซึ่งเป็นตัวทำลายสติโดยตรง สอง ฝึกกำหนดนับลมหายใจเข้าออก วันละห้านาที หายใจออกก็รู้หายใจเข้าก็รู้ สาม ลักษณะทำกิจวัตรประจำวัน ต้องฝึก ควบคุมจิตใจให้จดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำ อย่าปล่อยให้ลอยไปที่อื่น ถ้าใจลอยออกไปพยายามดึงกลับมา สู่สิ่งที่ทำตามเดิม สี่ ฝึกปฏิบัติกรรมฐานตามหลักของสติ ปัฏฐานสี่ อันนี้ก็คือธรรมอุปการะก็คือธรรมเป็นพหุปการะธรรม ในวันต่อไปเราก็ก็จะได้ เข้าไปหมวดที่สอง วันนี้ ท่านทั้งหลาย ใครมีธรรม เรียกว่าธรรมมีอุปการะมากคือพหุปการะธรรม จะทำอะไร จะสำเร็จเพราะมีสติ และสัมปชัญญะ ขอท่านทั้งหลายจะเริญในธรรม เป็นนิจ เทอญ